สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง spoy channel นะคะ วันนี้อยู่กับสมาชิกสามคนมด เราอยู่ที่ไหนคะ
หาดสอ
หาดสอสัตหีบค่ะ วันนี้วันพักผ่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาพักผ่อนไปพร้อมๆกันกับปอยนะคะ เดี๋ยวซิมีเมนู เมนูของเราอยู่ในถัง เมนู เราจะมาทำเมนูกัน แตงมาค่ะมื้อนี้เมนูมื้อนี้เยอะแยะมากมายโดยเชฟมด ฝีมือย่างไก่กับเชฟมด
แต่ไม่บอก
มีไก่ย่างนะคะ ก็ไม่นิดหน่อย <laughs> ทำไมปีกปีกมันไหม้อะนี่ไก่ย่าง หอมมากเลยอะมด
แล้วทำไมสี
อันนี้ก็หอม กุ้งโหระพา กุ้งนึ่งโหระพา ตำส้มตำค่ะ
น่าจะถ่ายรูปด้วย
ตำส้ม เขากินเขาก้อนหิว พูดว่าไงอ่ะ ข้าวก่อนแล้วหิว แปดโมงแล้วอ่ะ เดี๋ยว อันนี้มาแค่แบบ ไปกลับ
แป๊บแป๊บอะ แป๊บแป๊บ
นึง ต้องเห็นทั้งตัว ปลาร้า
มาวันนี้แต่ต้องหยุดเลย อร่อยไหม อยากอายเขา ข้าว ข้าวรู้ทะเลไปก่อน
อืม แซ่บมากนี่ค่ะ น้ำจิ้มเด็ดมาก อืม หอยตัวนี้มาโมแกงหอยเด้อ นี่โอ้โห เหมือนอันเนี้ยหอยแมงภู่นิวซีแลนด์อะ ตัวใหญ่ครับ ไปครับ นี่ กัญญาพากิน ตอนนี้คือพอกินหลายบ่ได้นะขี้ปูสิออกเดี๋ยวสิไปถ่ายรูปจักหน่อยก่อน
เซลล์ สาม เรียกว่าแข่งจำเงินนะมาหอดบ้านต้อง
เราตามชุดสวย
รีบถาม ก็จะชุดนั้นที่สั่งนะ ที่เราในร้านกาแฟก็ได้ เจ็บมาก บ่ไปใส่ไปเฮ็ดงานในเหือบ่ให้ใส่
กินยัง
มันบอกมันเส้นใหญ่โพด ก็บ่เป็นหยังนึกว่าเป็นห่วงย้านมันหาย
เป็นวันหยุดที่อากาศดีมากนะคะ ตอนนี้ก็บ่ฮ้อนเลยนะคะ อากาศดี เดี๋ยวเราจะไปต่อคาเฟ่กันนะคะบ่อยพาไป เบิ่งคาเฟ่ อยู่ที่หาดสอจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ ร้านกาแฟที่แนะนำนะคะอยู่หาดสอค่ะ ถ้าใครมานะคะ ก็เชิญนะคะ ได้ที่นี่เลยนะคะ ไปสร้างเป็นนมสดคาราเมล อร่อยมาก มาอยู่ที่พัทพัทยาได้ยังไงครับผ
ไม่พาไปเนี่ยเดนี่แคมนี้ก็ได้แต่เป็นแคม
ม ตอนนี้ปอยอยู่ที่พัทยานะคะ อยู่ร้านของ
มาค่ากาแฟให้พี่หมวย
ญาติของเหิน
เอาเกี่ยวไปแล้ว กระบาดเนี่ย
เมนูที่ปอยเพิ่งทายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่อร่อยมากเลยนะคะ
ห้าสิบบาทเออ
ชื่อน้ำมะนิดนะคะ ใครอยู่แถวพัทยาก็เรียนเชิญมาได้นะคะ ร้านอยู่ตรงไหนคะพี่หมวย
อ่าเขาพระตำหนักซอยหา
เขาพาตำหนักซอยหานะคะ นี่ร้านพี่หมวยน่ารักมาก เมนูแซ่บมาก
มาเนี่ย
อร่อยทุกเมนูน้ำมะเน็ดนี่แนะนำมด แนะนำน้ำน้ำมะเน็ด
อร่อยมาก
อร่อยมากปอย confirm ใครอยู่แถวพัทยาก็ลองมานะคะ